ยังไงก็ ผู้ที่ได้ รับชมไลฟ์สดนะครับผู้ที่สัญจรไปมาใช้ถนนอยู่บริเวณเส้นทางนี้ แจ้งข่าวกันเข้ามาได้นะครับแจ้งข่าวกันเข้ามาได้ผ่านช่องทางเฟซ ของทศพรแก้วอินร่วมใจท่าชนะได้เลยนะครับ ว่าบริเวณไหน น้ำท่วมเส้นทางไปได้หรือไม่ยังไงต้องใช้ความระมัดระวังถนน น้ำท่วมถนน สัญจรไม่สะดวกต้องระวังตรงไหนรถเล็กผ่านได้รถใหญ่ผ่านไม่ได้อะไรก็แจ้งมาด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อเรา ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เพื่อจะได้แจ้งข่าวรายงานให้กับ พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาได้รับทราบและจะได้นำไป ปฏิบัตินะครับ ตรงนี้ ถนนลื่นด้วยและฝนตกหนักด้วยนะครับ
ทางทาง ตรงนี้ยังไม่เยอะนะตรงนี้ติดท่าฉางเลย
ตรงนี้เขาให้กลับรถเราทำไงดี เราจะดื้อนะ
เออ
นะครับบรรยากาศสดๆหลายท่านที่ติดตามจะได้รู้ว่าโอ้ บริเวณท่าฉางไชยาท่าชนะ รวมทั้งละแมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าทราบข่าวว่ามีผู้รายงานมาว่าละแมฝนตกหนักเราก็จะไปเฝ้าสังเกตการณ์ที่
ตกหนักมากอันเนี้ย
ฝั่งละแมด้วยนะครับทุกท่าน แต่เราเติมน้ำมันเองนะครับ
อืม มีเข้ามาห้าคนคือ เดี๋ยวไปหาคนนะ
ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามกันห้าร้อยใช่ไหม
อ่านี่ถึงแยกควนราแล้วนะคะ
ถึงแยกควนราอำเภอท่าฉางแล้วนะครับทุกท่าน ใช้ความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมเปิดไฟหน้าหรือเปิดไฟหรี่ด้วยนะครับเพื่อ รถที่มาด้วยกันหรือว่า รถสวนเลนมาจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับเพราะวิสัยทัศน์ในการมองเห็นค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะครับ อย่างคันหน้านี่ใช้ได้นะครับคันหน้าเขาเปิดไฟหรี่ นะครับไฟดาวข้างเรียบร้อยนะครับสำหรับรถ สิบล้อคันข้างหน้าของเรานะครับตอนนี้เรามุ่งหน้า ไปทางไหนครับคุณสนทนาครับ
อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาจากสุราษฎร์
ตอนนี้เราอยู่บริเวณบริเวณใดครับคุณสนทนาครับ
รอยต่ออำเภอท่าฉางกับไชยา
เนิน เรากำลังขึ้นเนินเรากำลังขึ้นเนิน รอยต่อระหว่างอำเภอท่าฉางกับอำเภอไชยาครับ เรากำลังไต่ไต่เนินครับตอนนี้ ฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง ก็มีตรวจจับความเร็วด้วยนะครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอย่างต่อเนื่อง
ต้องเฝ้าระวังนะคะ ถ้าฝนไม่หยุดตกน้ำก็คงจะเพิ่มขึ้น
ฝากความปรารถนาดีและห่วงใยมายังพี่น้อง
เป็นห่วงทุกพื้นที่
ในอำเภอท่าชนะ
ไชยา
กันด้วยนะครับท่าชนะอำเภอไชยาอำเภอท่าฉางอำเภอละแม เราก็คือบ้านพี่เมืองน้องนะครับ นี่เราสุดเนิน รอยต่อระหว่างท่าฉางแล้วนะครับพอสุดสุดเนินนี้เราก็จะเข้าสู่พื้นที่อำเภอไชยาแล้วนะครับนี่ เราเข้าสู่พื้นที่อำเภอไชยาสุรีรัตน์ไข่เค็มไชยาครับ
ดีเจโอจุนวัฒน์เข้ามาแล้ว มาจากสุราษฎร์ค่ะมาจากสัมมนาที่
สวัสดีครับดีเจหนุ่มรูปหล่อครับ
สุราษฎร์
หน้าบ้านดีเจอเป็นไงบ้างครับรายงานเข้ามาหน่อยครับ
ที่ท่าชนะเป็นไงบ้าง เมื่อสักครู่เห็นรูปถ่ายหน้าบ้าน
ดีเจโอ
ดีเจโอนะคะว่าน้ำก็ขึ้นมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ท่วมแล้วครับ น้องโอบอกว่าท่วมแล้วครับยังไงดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วย ท่วมครั้งที่สี่แล้วเนี่ย ท่าชนะ แต่ไชยาที่ร่องกลางน้ำยังไม่มีนะคะ ตรงนี้ แต่ฝนก็ตกเยอะ
มีคนแจ้งข่าวมาแล้วว่าสี่แยกไชยาน้ำท่วมแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ความจริงกัน
ว่าจริงไม่จริง
ตามกันเข้ามาสิครับพี่น้อง
ว่าจริงไม่จริงเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเรื่องจริงไม่จริงนะครับ
อ่าแต่ที่แน่ๆคือตลาดท่าชนะถ้าเข้าตลาดแล้วนะคะดีเจโอคุณวัฒน์แจ้งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่า
ขอบคุณพี่แดงสี่แยกสวนป่าด้วยนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมติดตามรับชม ไลฟ์สดของเราอยู่ในขนาดนี้นะครับ
โอ้แต่แต่แต่บริเวณนี้หน้าโรงเรียนกาญจนา
หน้าโรงเรียนกาญจนา
น้ำในคูนะคะ ในเกาะกลางก็
แย่มากเลยใช่ไหม แย่มากเลย
เต็มแล้วน้ำเต็ม น้ำเยอะขึ้นนะคะ
อืม ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีแล้ว เวลาเดินไปนี่ต้องเดินเท้าเปล่า
อ่า
เอารองเท้าหนัง
นี่บริเวณไชยานะคะ น้ำก็เริ่ม
ไหลทางเต็มแล้ว
เอ่อค่ะไหลทางน้ำเต็มแล้วนะคะ
โอ้ฝนยังตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับเอ้นั่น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 ถ่ายชัดๆถ่ายชัดๆนอนนอนนั่น
โอ้ ค่ะ อ่าน้ำเต็มแล้ว
นั่นนี่แหละนะครับ
เอา
แสดงว่าที่เขาแจ้งมานี่เรื่องจริงนะ
ดู อ่า ไชยา ถนนสายเอเชียนะคะ อ่า น้ำ
ตอนนี้เรายังยังไม่ถึงสวนโมกขพลารามนะ
ที่ไหลทางเริ่มเริ่ม เริ่มเต็มแล้ว เลยมาแล้วค่ะ
เรายังไม่ถึง
เลยมาแล้วเลยสวนโมกมาแล้วค่ะ
ฮะเลยไปแล้ว เลยโอ้ผ่านโรงเรียนกาญจนาแล้วนะ
ค่ะ
นี่นี่
อื
นี่ไงนี่ไง
ม อย่าขับเร็วนะ
นี่ไง
อย่าขับเร็ว
ก็ขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับและผู้ที่ใช้เส้นทางนี้นะครับใช้เส้นทางผ่านอำเภอไชยาสายเอเชียนะครับนี่คือระดับน้ำจริงๆนะครับนี่คือระดับน้ำจริงๆนี่นะครับ
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ เกาะกลางในในร่องถนนก็
ในร่องถนนนี่น้ำเริ่มไหลข้ามแล้วนะ น้ำไหลข้ามถนนแล้วนะครับทุกท่านนี่ในร่อง
เยอะ อืม
อ่ะถ่ายดูในร่องนี้ด้วย
ค่ะ เห็นชัดค่ะ เห็นชัด
เห็นชัดนะอ๋อ
ค่ะ
ดีมากดีมาก
อืม
ขอบคุณครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา ขอบคุณนะกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านจะได้ทราบกันนะครับ นี่ก็คือหน่วยกู้ภัยนะครับที่เขาเฝ้าสังเกตการต่างๆก็น่าสงสารเขานะครับ ใส่ชุดเฝ้าสังเกตการและประจำจุดต่างๆในอำเภอไชยานะครับ นี่น้ำน้ำโอ้โห
โอ
น้ำแรงมาก
้ น้ำเยอะมากเลยนะคะ
โอ้ ข้างหน้าเราเป็นสี่แยกไชยานะครับ
เดี๋ยวนะ ข้างหน้าคือ สี่แยก
ไชยา
อ่าสี่แยกอำเภอไชยาค่ะ เลี้ยวขวาก็อำเภอไชยาลงไปก็
เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปดูไหม
ชุมพร ไม่ไป
ไม่เลี้ยวนะ เดี๋ยวให้นักข่าวในไชยาเขาเข้าไปดูนะ
อืม
เราดูดูด้านด้าน ด้านข้างนู้นนี่ น้ำในลำคลองที่สี่แยก
อืม หนุ่มสมอทองกำลังรับชม ลูกแก้วกัลยา
ครั้งที่สี่แล้วน้องลูกแก้วเอ้ย ในตลาดท่าชนะท่วมอีกแล้ว โอ้ยครับรถกู้ภัยรถกู้ภัยรถกู้ภัยไชยากำลังออกมาสังเกตการสองคันครับ
อืม ในตลาดไชยาอ๋อน่าจะท่วมแล้ว
สองคันในตลาดไชยาครับ ใช่ใช่ตลาดไชยาท่วมแล้ว
แต่แต่ ยังไม่เห็นข้อเท็จจริงแค่ประเมินสถานการณ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานลอยสี่แยก ไชยา
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงน้องไม้สนคนน่ารักครับ
นะ
จะคอยบรรยายรายละเอียด
ไม่ไม่
ให้ทุกท่านได้
โอ
รับทราบกันเป็นระยะระยะครับ
้ยแยก แยกไชยาก็น้ำปริมปริม
เราผ่านแยกไชยาแล้วครับ
น้ำปริมปริมแล้วนะคะทางไปวิทยาลัยการอาชีพไชยานะคะน้ำน้ำข้ามถนนแล้วนะคะ
นี่โอ้โห นี่นั่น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  นั่นนั่นต้องต้องระวังนะระวังนะ
ค่ะ บริเวณ ไหลทางนะคะ อื
อืมที่เขาแจ้งนั่น
ม
น้ำป่ามาหนึ่งน้ำนั่น แบตอ่อนอ่ะ แบตแบตอ่อนใช่ไหม
อืมน้ำค่ะ
แบตอ่อน
น้ำเยอะแล้ว
สายสายชาร์จอยู่
โอ้เยอะมาก
สายชาร์จอยู่ข้างหลังเอามาเสียบ เนี่ย สายชาร์จอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
อืม
เอาออกมาเสียบ เสียบที่เครื่องเอาเสียบนั่นก่อน ถ้าไม่เข้าก็หมุนหงาย อ่านั่นแหละ
โอ้น้ำบริเวณนี้
เออเออเสียบเสียบก่อนเดี๋ยวแบตอ่อนแล้วมันไม่อยู่
น้ำเยอะมาก <laughs>
มันจะไม่ตัด ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยโอ้โห
ว้าวน้ำว้าว
บ่ามาเลยนะโอ้บ่ามาเลยนะ
อืม ค่ะ
นั่น
อืม
นะครับโอ้โห นี่เดี๋ยวท่าชนะน่าตื่นเต้นกว่านี้อีก รถโอ้โห
นี่บริเวณไชยานะคะ
โอ้โห
น้ำใกล้จะเอ่อ
ข้ามถนนแล้ว
ข้ามถนนแล้วนะคะ บ้านเรือนแถวนี้บริเวณนี้
ข้ามเป็นบางช่วงนะเมื่อกี้ข้ามแล้ว
ค่ะ บางช่วง
นี่เราขับช้าๆนะครับเพื่อจะได้ทุกท่านได้เห็น้นี่โอ้โห
โอ โอ้บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่วมถึงคอแล้วนี่นี่นั่นนั่นอ่านี่นี่บรรยากาศนั้น
ท่วมเรียบร้อยแล้วอื ม นี่ที่บรรยากาศอำเภอไชยานะคะ
ตำบลป่าเว
ค่ะ ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าด้านข้างนี่โอ้ ไชยานะคะเนี่ย
นี่ถนนนี่ถนนนะเนี่ยนี่ถนนเนี่ยน้ำท่วม
นี่ถนน
โอ้โห
ถนนกลายเป็นคลองเรียบร้อยแล้ว
โอ้
โอ้โห
นี่
น้ำมาเร็วมากเลย
แรงนะชยาโอ้โห
เมื่อตอนเช้าเราผ่านนี่ไม่มีน้ำเลย
เราผ่านไม่มีน้ำเลยเนาะ
อืม
แค่ประมาณกี่ชั่วโมงประมาณหกเจ็ดชั่วโมงนะ
ไม่กี่ชั่วโมงอืมประมาณหกชั่วโมงเราอยู่ห้องประชุม
หกหกชั่วโมงนะ โอ้โหปลาตัวใหญ่ๆมากเลย
ไหน
นู่นเนาะ
โอ้น่าดักกัดนะเนี่ย
โอ้ ใช่
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ซื้อกัดเลยไหม
มีอยู่ อืม ว้าวว้าว
นั่นนั่น นั่นอะไรขึ้นสีฟ้าอ่านให้ดี สีฟ้าคืออะไร อะไรคืออะไร
ไม่อะไร
ฮะ
ตอบตอบอะไรเออค่อยๆไปครับผอ
เขาก็เขียนอะไรสีฟ้าขึ้นมา
อ่า อ่า ก็บอกว่าค่อยๆไปครับผอ
สีฟ้าเหรอ
ค่ะ
เลอ
อาอาจารย์ใหญ่ อยุธยาก็เข้ามาพี่ปุ๊ก
อาจารย์อะไรนะ
ก็เข้ามา
ใครนะ
พี่ปุ๊กคุณกันนกคุณไพศาล
ไอ้ที่ว่ามันเป็นขาวๆนกกดกดกดตอบเขาไอ้ขาวๆกดกด
อ่า จ้ะจ้ะ
เลื่อนเลื่อนลงมากดตอบ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง
ตรงตรงนี้พื้นที่บริเวณนี้มันจะสูงหน่อย
อำเภอป่าเวตรงนี้เป็นพื้นที่สูง
ตำบลป่าเวอำเภอไชยา
ตำบลป่าเว อ่า
แต่ในร่องน้ำ
อำเภอไชยา
<laughs> ถ่ายถ่ายไม่ทัน
อันนี้คือการคือการทำทำผิดกฎจราจรนะครับขับย้อนสอนนะครับอันตรายมากไม่สมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
ปั๊มช้าง
นี่ลำนี่ลำคลองป่าเวน้ำในลำคลองป่าเว นี่ นั่น
ดูสิดูสิไม่มี
ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ยังไม่เยอะฝั่งนี้ยังไม่เยอะ
โอ้โหแต่มาคนพลัก
แต่ก็ใช้ได้แล้ว ยังยังน้อยกว่าที่สี่แยกไชยา
เป้าหมายของเราคือที่ไหนครับคุณสนทนาครับ
ใช่
ในตลาดท่าชนะ
<laughs> ไปละคิดว่าไปลำแอ
อ๋อ
ทุเรียนก็ยังมีขายนะคะข้างทาง แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไลฟ์ต่อ